สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้ก็สวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยของเรานะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีใหม่ไทยของเรา วันนี้ก็เวลาดึกแล้ว จะสี่ทุ่มแล้ว แต่ว่าหนูเมย์ก็หิวไง ก็ไปเซเว่นเมื่อกี้ ได้นี่มาด้วย มะขามหวานมะขามหวานแซ่บ โฆษณาต้องเข้าแล้วนะ <laughs> วันนี้เราได้ข้าวผัดหมู ร้านอยู่ข้างบ้านนะ ปิดมะนาวนิดหนึ่งนิดหนึ่ง วันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยวันสงกรานต์ อยู่แต่บ้านเฝ้าห้องอยู่นี่แหละ ช่วงนี้ก็ปิดเทอม มาค่ะมากินข้าว ผัดหมูหมูหมูกัน ชอบข้าวผัดร้านนี้มากนะคะ มันจะแบบ มันจะเป็นร่วนๆ คือผัดดีมาก เป็นข้าวผัดที่หอมกลิ่นกระทะไหม้เฮ้ย ไม่ใช่ กลิ่นกระทะเหล็ก ใครหิวก็ตามมานะคะ ไปหาอะไรกินได้ อืม อร่อย ดูหมู หมูก็ชิ้นโตมาก ชิ้นเบ้อเริ่มเลยค่ะ ชื่อร้านว่าครัวกะเพราแซ่บนะคะ ร้านนี้อยู่ อยู่สกลนคร แล้วก็มีกะเพราก็คือกะเพราเป็นแบบโบราณเลย แต่อร่อยมาก ผัดโดยแบบ ผัดแบบพริกแห้ง เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวกะเพรากะเพราร้านร้านนี้ให้ดูนะคะ หิวอร่อย เดี๋ยววันหลังหนูเมย์อยากกินข้าวเปล่ากับข้าวผัดแหนมอะไรเงี้ย จะไปซื้อแหนมมาให้แม่ค้าทำให้ ก็เหมือนแบบเราสั่งข้าวผัดหมูไปแต่ว่า เราก็ยื่นแหนมให้แม่ค้าผัดด้วย อะไรประมาณนี้ อืม คือวันเนี้ยเป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม ที่หิวเพราะว่าไปขับรถหาร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นไม่มีใครเปิดเลย มีร้านข้างบ้านพอดีเขาเปิด อยากกินก๋วยเตี๋ยวไงด้วยความอยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินข้าวขาหมูอะไรเงี้ย รอบดึกแบบอยากซดร้อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่า ร้านไม่เปิดจ้า ความหมายอ่ะ เด็กดีต้องกินผักนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปซื้อ วัตถุดิบมาทำกินเอง หมูไก่อะไรเงี้ยน่าจะไปแมคโครเลย ซื้อมาทำกินที่บ้านเพราะว่าสงกรานต์เขาไม่ขายกับข้าวกัน อืมดูคำนี้ดิ เนื้อแบบเยอะมาก ไม่ใช่ข้าวผัดวิญญาณหมูนะพี่น้อง ต่อให้หมูแพงแต่ก็ร้านนี้คือ โอเคเลย ตอนนี้ก็ ยาวมะนาว <laughs> ยาวมะนาวกินกับข้าวผัด วันสงกรานต์มีใครไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนหนูเมย์บ้าง ไม่ได้ไปไหนเลย ก็ สถานการณ์โควิดด้วยเนาะเราก็ซื้อมากินที่บ้าน ก็ไม่ได้ไปเที่ยวเพื่อนก็ไม่ได้นัดอะไรเงี้ย เดี๋ยวหนูเมย์กินข้าวเสร็จนะ หนูเมย์ก็จะกินมะขามนี้ มะขามนี้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่น กินมะขามนี้เสร็จแล้วก็ไปนอนได้หรือเปล่า เผื่อหิวนู่นหิวนี่นั่น <laughs> ของกินเยอะ แต่ถ้าไม่หิวจริงๆก็ไม่กินนะคะ ต้องหิวมากๆถึงจะหาอะไรกิน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวต่อกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องหนูเมย์Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของหนูเมย์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs>